ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุสสูสัง ละภะเต ปัญญันติ ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในส่วนของการฉลองทำบุญฉลองอัฐิ ทำบุญอุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลไปให้คุณโยมสำเรียง อุบลเผื่อน ที่บรรดาเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเขยสะใภ้ ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายได้มาจัดงานทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ก็ขอโอกาสถวายความเคารพคณะสงฆ์ โดยมีท่านพระครูวิทูลธรรมาภิรมย์ และท่านพระอาจารย์มานะ กันตะวีโร ก็เจริญพรนะ บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะ ได้มาร่วมงานตั้งแต่วันแรกนะ ที่ทราบว่าคุณโยมสำเรียงนะ ได้เสียชีวิตก็มาช่วยมาเตรียมมาจัดสิ่งของตั้งแต่ไปยืมของที่วัด หรือช่วยในงานอื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวหรือบรรดาลูกหลานนะ ที่ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่เตรียมเต็นท์ก็ดีนะ เมื่อวานญาติโยมก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมไป วันนี้นะก็มาฟังอีก ในส่วนของการฟังเทศน์นะที่มีอานิสงส์ด้วยกันห้าประการ ประการที่หนึ่งก็คือได้ความรู้ใหม่ ประการที่สองฟังเรื่องเก่าให้ชัดเจน ประการที่สามคลายความสงสัย ประการที่สี่พัฒนาความคิด ประการที่ห้าทำจิตใจให้แจ่มใสใจเยือกเย็น ฉะนั้นในส่วนของการฟังเทศน์นะ ต้องฟังให้รู้เรื่อง ฟังให้เข้าใจ นำไปประพฤติไปปฏิบัติ ฟังแล้วเพียงรับรู้รับทราบอย่างเดียวก็ยังไม่เกิดประโยชน์เต็มร้อยนะ ฟังแล้วคิดไตร่ตรองตามที่ได้ยินได้ฟังนะ ได้ยินได้ฟังแล้วนำไปประพฤติไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ อย่างการฟังเทศน์นะ คนโบราณได้กล่าวไว้ว่า สังขารร่างกายจะสวยเพราะหมั่นขัดสี คนจะดีเพราะหมั่นฟังเทศน์ ถ้าอยากจะเป็นคนวิเศษต้องสร้างเหตุแห่งคุณงามความดี ในส่วนของการฟังเทศน์ ฟังธรรม หรือฟังข้อคิดต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นกฎเป็นกติกาของชีวิต เป็นระเบียบเหมือนเวลาเราท่านทั้งหลายเดินทางไปด้วยรถยนต์ต่างๆ รถยนต์ที่วิ่งไปตามถนนหนทางนะ ตามถนนหนทางมีกฎมีกติกา มีระเบียบของกฎจราจรต่างๆ บางครั้งนะ ทำผิดจราจรก็อาจจะประสบพบเจอกับอุบัติเหตุ หรือผิดกฎหมาย หรือผิดกฎจราจร ในส่วนของการฟังเทศน์ ฟังข้อคิดนำไปประพฤติไปปฏิบัติ ญาติโยมได้จัดงานทำบุญอุทิศ ซึ่งถือว่านะ บรรดาลูกหลานของผู้วายชนม์ วันนี้ได้มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ได้ทำหน้าที่นะ หน้าที่ของชาวประมงคือหาปลา หน้าที่ของชาวประชาก็คือหาเลี้ยงชีพ หน้าที่ของพระมีหน้าที่เทศน์ หน้าที่ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป หรือแม้แต่หน้าที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่มีหน้าที่มีกิจนะ ไม่เพียงแค่มาฉันภัตตาหารเพียงอย่างเดียว มีกิจอย่างอื่นอีก ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียน หรือแม้แต่การทำข้อวัตรปฏิบัติต่างๆ หรือแม้แต่การดูแลเสนาสนะที่อยู่อาศัย อันนี้ก็คือหน้าที่ วันนี้นะ เจ้าภาพลูกหลานของผู้วายชนม์ได้มาทำหน้าที่ของความเป็นลูกนะ ได้กล่าวไว้ห้าประการ ประการที่หนึ่งก็คือเมื่อท่านเลี้ยงเรามาเลี้ยงท่านตอบแทน ประการที่สอง รับทำกิจ รับทำธุระ หรืองานสืบสานงานต่างๆ ของท่าน ประการที่สาม ดำรงวงศ์ตระกูลบรรดาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ได้สร้างคุณงามความดี ได้สร้างชื่อเสียงให้แก่วงศ์ตระกูล บรรดาลูกหลานก็อาศัยประพฤติปฏิบัติตามไม่ให้เสียวงศ์ตระกูล ประการที่สี่ ปฏิบัติตนให้เหมาะสมที่จะรับทรัพย์สมบัติหรือมรดกต่างๆ ประการสุดท้ายนะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เห็นได้ชัดเจนก็คือ เมื่อท่านละโลกไปหรือเสียชีวิตไป ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ อันนี้ก็คือประการที่ห้า ที่ญาติโยมเจ้าภาพญาติสนิทลูกหลาน ตลอดจนถึงท่านทั้งหลายมาร่วมกัน ณ ตรงนี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงนะ เมื่อวานได้ทำการเผาสังขารเผาร่างของผู้วายชนม์นะ พิจารณาดูว่าได้อะไรบ้าง งานศพถือว่าเป็นงานที่เสีย ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตของบุคคลที่รัก เสียผู้เป็นแม่ เสียผู้เป็นย่า เสียผู้เป็นยาย หรือพี่ป้าน้าอา งานมีแต่เสีย ถ้าพิจารณาคนโบราณได้สกัดได้นำข้อคิดจากบทสวดในติโรกุตสูตรนะ ก็จะได้สรุปเป็น 5 ประเด็นด้วยกัน ว่ามางานศพ มางานศพที่เกี่ยวกับงานศพเราได้อะไร ประการที่ 1 ก็คือ ก็จะสรุป 5 ประการ ประการที่ 1 ได้บอกความเป็นญาติ ประการที่ 2 ได้ประกาศเกียรติคุณ ประการที่ 3 ได้สนับสนุนคนดี ประการที่ 4 ได้แสดงน้ำใจไมตรีต่อเจ้าภาพ ประการที่ 5 ได้ซาบซึ้งในสัจธรรม อันนี้ก็คือได้ทั้ง 5 ประการ ก็จะได้ยกอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ประการที่ 1 ได้บอกความเป็นญาติ ความเป็นญาติบ่งบอกอย่างไร ความเป็นญาติแบ่งออกเป็น 2 ประการด้วยกัน ประการที่ 1 ก็คือญาติสายโลหิต ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ที่เป็นญาติสายโลหิต ญาตินะ ญาติทางสายโลหิต หรือสายสัมพันธ์ อันนี้ก็คือญาติบ่งบอกถึงความเป็นญาติประการแรกที่บรรดาผู้เป็นพี่เป็นน้องนะ ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน เมื่อมีงานก็ได้กลับมาร่วมบุญ มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้เป็นที่รักของเราท่านทั้งหลาย ประการที่ 2 ได้บอกถึงความเป็นญาติอีกประการหนึ่งก็คือญาติทางธรรม หรือที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า วิสาสาปรมาญาตี ความคุ้นเคยเป็นญาติ ก็อาศัยว่าบรรดาญาติโยมบ้านใกล้เรือนเคียง ญาติสนิทมิตรสหาย บางครั้งเราอาจจะไม่ได้สนิทคุ้นเคยกับผู้ที่เสียชีวิตไป แต่เราคุ้นเคย หรือเราเคยได้ร่วมงานกับลูกหลานของผู้วายชนม์เรามานะ ด้วยความคุ้นเคยนะ บ่งบอกถึงความคุ้นเคย ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อันนี้ก็คือในส่วนของการบ่งบอกถึงความเป็นญาติ ญาติทางธรรม หรือแม้แต่การได้ร่วมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้แต่การจัดงานจัดเตรียมสถานที่ หรือแม้แต่พ่อครัวแม่ครัวต่างๆ ที่ทำภัตตาหารอยู่ที่ครัวก็ดี ตลอดจนถึงญาติโยมได้ช่วยกันยก อันนี้ก็คือบ่งบอกถึงความเป็นญาติ ความคุ้นเคย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ประการที่ 2 ได้ประกาศเกียรติคุณ ประกาศเกียรติคุณของใคร ประการแรกก็คือประกาศเกียรติคุณคุณงามความดีของผู้วายชนม์หรือผู้เสียชีวิต ประกาศคุณงามความดีว่าเคยได้สร้างเคยได้ทำอะไรไว้บ้าง ประการที่สองก็คือประกาศคุณงามความดีของลูกหลาน บ่งบอกได้ว่าลูกหลานมีความกตัญญูกตเวทิตา บ่งบอกได้ว่าเป็นคุณงามความดีที่ลูกหลานได้มาจัดในตอนที่ผู้มีบุญคุณของเราท่านทั้งหลายได้เสียชีวิต ก็มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ มาประกาศคุณงามความดีของบรรดานะ ท่านทั้งหลายได้ถือโอกาสในการสร้างคุณงามความดีได้ตอบแทนคุณ ในส่วนของการประกาศเกียรติคุณ หรือบทที่ว่านะ มีบทพุทธภาษิตที่ว่า นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี บ่งบอกถึงคุณงามความดีที่เราได้ทำ ที่เราได้สร้าง บ่งบอกว่าเราได้ทำคุณงามความดีได้ตอบแทนคุณคนที่มีบุญคุณต่อเรา ต่อไปประการที่สามได้สนับสนุนคนดี ได้สนับสนุนคนดี ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนให้มาทำดีไว้เผื่อลูก ทำถูกไว้เผื่อหลาน แม้แต่การได้สนับสนุนให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าได้ปฏิบัติศาสนกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสวดสาธยายมนต์ ไม่ว่าจะเป็นการเทศน์ในขณะนี้ก็ดี หรือแม้แต่ได้อุปัฏฐากอุปถัมภ์ถวายภัตตาหารพระสงฆ์สามเณร หรือแม้แต่การบรรดาทั้งเจ้าภาพ ลูกหลานของผู้วายชนม์ได้ตั้งกองผ้าป่า ได้มาถวายเป็นสังฆทานนะ ไม่ได้ถวายเจาะจงแก่ภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งรูปใด อันนี้ก็คือได้สนับสนุนของการทำความดีของเราท่านทั้งหลาย ได้สนับสนุนอุปถัมภ์พระศาสนา หรือแม้แต่เราได้เปิดโอกาสให้เราท่านทั้งหลายถือโอกาสในงานทำบุญทักษิณา หรือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่สำเรียง ในวันนี้ได้ทำบุญสร้างคุณงามความดีให้แก่ตนเอง และทำบุญอุทิศไปให้คุณแม่สำเรียง ประการที่สี่ก็คือได้แสดงน้ำใจนะ ได้แสดงน้ำใจ การแสดงน้ำใจแสดงได้ในช่วงไหนได้บ้าง ก็จะสรุปยกมาเป็นเพียงสามยามด้วยกัน ยามที่หนึ่งก็คือยามเจ็บ ยามที่สองยามลำบาก ยามที่สามยามจาก ยามที่หนึ่งก็คือยามเจ็บไข้ได้ป่วย ยามเจ็บไข้ได้ป่วยเราท่านทั้งหลายมีญาติมีพี่น้องหรือเพื่อน หรือคนคุ้นเคย หรือบ้านใกล้เรือนเคียงที่นะเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ไปเยี่ยมไปเยียน ไปสนทนาไปให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ขอให้มีเรี่ยวแรง ขอให้มีกำลังกายกำลังใจ อันนี้ก็คือในส่วนของยามเจ็บ หรือแม้แต่เราท่านทั้งหลายไม่มีโอกาสไปเยี่ยมคนเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ให้กำลัง นะ ให้กำลังใจญาติของคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ประการที่สองก็คือยามลำบาก ยามลำบากเห็นบรรดานะ คนในชุมชนเดือดร้อนสิ่งใด เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเดือดร้อนกาย เดือดร้อนใจ หรือแม้แต่วันนี้นะ ญาติโยม เจ้าภาพ ญาติสนิทลูกหลาน ได้เสียบุคคลอันเป็นที่รัก จะจัดงาน จัดโต๊ะ จัดเต็นท์ จัดภัตตาหารต่างๆ นั้น ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่ทำลำบาก ก็อาศัยบ้านใกล้เรือนเคียงพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำก็ดี หรือคณะกรรมการหมู่บ้าน หรือนะ คนที่มีน้ำจิตน้ำใจ แสดงน้ำใจมาช่วย หรือแม้แต่บางท่านบางคนเป็นนักพูดเป็นพิธีกร เมื่อเวลาเสียคนนะ เสียบุคคลอันเป็นที่รักก็ทำงานแทบไม่ได้ก็มี ในส่วนของยามที่สามก็คือยามจาก ยามจากอย่างเช่นเราท่านทั้งหลายมางานในวันนี้นะ ผู้วายชนม์ได้เสียชีวิตไป ก็อาศัยบรรดานะ บรรดาเพื่อนสนิทมิตรสหาย บ้านใกล้เรือนเคียง มาให้กำลังใจลูกหลานของผู้วายชนม์ ได้มีกำลังใจในการประกอบกิจในการทำงานในการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้วายชนม์ อันนี้ก็คือในส่วนของการแสดงน้ำใจ ประการที่ห้าได้ซาบซึ้งในสัจธรรม ซาบซึ้งในสัจธรรม กฎของไตรลักษณ์หรือสามัญลักษณะสามประการ ไม่ว่าจะเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจังความไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่นอน มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แม้แต่สังขารร่างกายของเราท่านทั้งหลายนะ ลองพิจารณาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งปัจจุบันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย หรือแม้แต่สังขารร่างกายนะ ที่มีความเปลี่ยนแปลงทุกขณะทุกเวลา หรือแม้แต่สภาพอากาศ หรือแม้แต่ความเปลี่ยนแปลงของสภาวะหรือจิตใจในช่วงขณะหนึ่ง อันนี้ก็คืออนิจจังความไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน ประการที่สอง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ หรือแม้แต่บางท่านบางคนนั่ง ไม่ว่าจะเป็นนั่งพื้นก็ดี นั่งเก้าอี้ก็ดี ก็มีอาการทุกข์ทางกาย ก็คืออาการเจ็บไข้ หรือแม้แต่การปวด บางครั้งบางคนนะ ไม่ว่าหนุ่มสาวหรือคนผู้มีอายุมาก บางทีเราอาจจะดูว่าคนที่มีอายุน้อยนะ ไม่ได้เจ็บได้ป่วย ดูแล้วมีสุขภาพร่างกาย แต่คนที่จะรู้ตัวดีก็คือเจ้าตัวเองว่ามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรบ้าง หรือแม้แต่นั่งอยู่ขณะนี้บางท่านบางคนเจ็บขาปวดขาบ้าง นะ ในส่วนของความทุกขัง ความเป็นทุกข์นะ ความลำบากทางกาย ลำบากทางใจ อันนี้ก็คือกฎสามัญลักษณะ หรือไตรลักษณ์ประการที่สอง ประการที่สาม อนัตตา ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ จะบังคับไม่ให้ปวด ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ อันนี้ก็คือความที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สภาพพิจารณาถึงความเป็นจริงของสังขารร่างกาย วันนี้เราท่านทั้งหลายนะ ได้มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะ ในส่วนของการประกอบกิจการงานต่างๆ ก็จะได้ยกสาธกนิทานให้ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังในก่อนที่จะจบการเทศน์การแสดงธรรม ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่าเวลาเราท่านทั้งหลายแสดงความคิดเห็นหรือได้ยินได้ฟังความคิดเห็นหรือการแสดงออกของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการพูดก็ดี หรือการส่งข้อความ หรือในส่วนอื่นๆก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการได้ยินผู้อื่นพูดเสนอแนะสิ่งต่างๆ แต่สิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้พิจารณา วันนี้ก็จะยกนิทานนะ ได้มีสองพ่อลูกนะ สองพ่อลูกได้มีลาอยู่ตัวหนึ่งนะ อยู่ในชนบทหรือบ้านนอกนะ ก็จะเข้าไปสู่เมืองนะ ด้วยการนำลาตัวนี้ไปขาย ในขณะที่นำลาตัวนี้ไปขาย พ่อลูกก็ได้ ทั้งพ่อทั้งลูกก็ได้ขึ้นขี่หลังลาไป ขึ้นขี่หลังลาไปเรื่อยๆ พอดีมีชาวบ้านมาเห็นนะ มาเห็นสองพ่อลูกขี่ลาตัวนั้น ก็เลยออกความเห็นไปว่า โอ้ ดูสิ มนุษย์สองพ่อลูกนี้ช่างใจร้ายใจอำมหิตเหลือเกิน ขี่หลังลา ฝ่ายพ่อลูกเมื่อได้ยินดังนั้นก็เปลี่ยนจากขึ้นขี่หลังลา ลงมาจูงลา โดยให้ผู้เป็นนะ ให้ผู้เป็นลูกได้ขี่หลังลา ฝ่ายพ่อก็จูงลานะ จูงไปเรื่อยๆ ก็เจอชาวบ้านอีก ชาวบ้านก็ทักว่า โอ้ เด็กคนนี้ช่างใจร้ายเหลือเกิน ให้คนผู้เป็นพ่อที่มีอายุมากแล้วนั้นจูงลาไป ตัวเองนั่งอยู่บนหลังลาสบายๆ ฝ่ายผู้เป็นพ่อนะ ได้ยิน ฝ่ายผู้เป็นพ่อและลูกได้ยินดังนั้น ก็สลับสับเปลี่ยน ลูกลงจากหลังลา พ่อขึ้นไปสู่หลังลา เสร็จแล้วลูกก็จูงลาไปเรื่อยๆ ชาวบ้านก็มาทักอีกว่า นะ ดูสิ คนผู้นี้ช่างใจร้ายให้เด็กมาจูงลาอยู่ได้ ดังนั้นเมื่อพ่อลูกได้ยินได้ฟัง ก็เลยฝ่ายผู้เป็นพ่อก็ลงจากหลังลา ก็คิดว่าทำอย่างไรดี ก็เลยตัดสินใจช่วยกันหาไม้มามัดขาลา แล้วก็แบก ช่วยกันแบกลาเข้าสู่เมือง แต่ท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูว่า เวลาเราจะทำอะไรไม่กล้าตัดสินใจด้วยตนเอง เที่ยวฟังคนนั้นที คนนี้ที คนนั้นพูดที คนนี้พูดอีกอย่าง แต่ไม่มีปัญญาพิจารณา เหมือนกับพ่อลูกที่ต้องแบกลาเข้าเมืองนะ ในส่วนของการที่เราท่านทั้งหลายนะ อย่าให้การวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นมาทำให้เราขาดความมั่นใจในสิ่งที่เราทำ ถ้าคิดว่าเราทำสิ่งที่ถูกและทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นๆ น่าจะทำต่อไป แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้ไม่ดี ควรจะหาวิธีการแก้ไข ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้งานนั้นดีขึ้น อย่าท้อแท้แม้เพียงคำพูดของใคร อย่าท้อแท้เพียงคำแค่ไม่กี่คำโดยไม่มีการที่เราท่านทั้งหลายได้ตัดสินใจได้พิจารณาด้วยตนเอง หรือเป็นตัวของตัวเอง หรือแม้แต่เราท่านทั้งหลายได้พิจารณาได้ไตร่ตรองในการชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ ด้วยบรรดาเจ้าภาพญาติสนิทมิตรสหายของคุณแม่สำเรียง อุบลเผื่อน ได้มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ อิมินา กตปุญเญนะ ด้วยผลบุญกุศลทั้งหลายที่บรรดาเจ้าภาพลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายได้พร้อมกันมาจัดมาเตรียมมาทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้คุณแม่สำเรียง อุบลเผื่อน ที่ท่านถึงทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่ท่านมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ในสัมปรายภพ ภพเบื้องหน้า และผลบุญทั้งหลายที่บรรดาเจ้าภาพญาติสนิทมิตรสหายท่านทั้งหลายได้กระทำมา จงมารวมกันเป็นพลวปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซร้ สิ่งนั้นจงสำเร็จ จงสำเร็จทุกประการ ดังชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา เห็นว่าพอสมสมัยได้เวลาก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้